สวัสดีครับผมเจนอีสานบ้านเกิดคนคูคนภูวัวครับผม
สวัสดีค่ะแม่จักอีสานบ้านเกิดคนภูวัวค่ะ
เนี่ยพี่น้องผมกะเมื่อนี้กะ อากาศดีจังไงครับผมกะมาหา ตัดยกตัดหญ้าครับผมน้ำสวนยางสวนยางเขาก็นี่แหละพี่น้องผม ก็ถือว่า ต้นใหญ่แล้วครับผมอายุประมาณสองปีนะมาจากเนาะ ครับผมนี่เขาก็ จะเอาเสื้อเห็ดครับผมเอาเสื้อเห็ดมาใส่ อันนี้เป็นเสื้อเห็ดครับผม เสื้อเห็ดที่เขาเฮ็ดไว้ แล้วก็เป็นน้ำผสมน้ำตัวนี้ก็เป็นขี้งัวครับผม อันได้ไม่จักเอาอัน เอาผู้ใดสนใจนะ นี่พี่น้องผู้ใดสนใจครับผม สองขวด แม่จักขายเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบ
ฮะ
ร้อยห้าสิบหรือสองร้อยโอ้สองร้อยหกสองร้อยห้าสิบ บ่
สองร้อย
สองสองร้อยห้าสิบ
ครับผมเอาสองร้อยห้าสิบเนี่ย
เออเพราะว่า
สองร้อยห้าสิบพร้อมส่ง
แมนเพราะว่ามันจะบ่ได้คิดอย่างมากเรื่องมากนะ
ครับผมพร้อมส่งให้ ครับผมกับแบ่งให้พี่ให้น้องไป อ่า เอาไปใส่ไปใส่ครับผม
สองร้อยห้าสิบพี่น้องเอ้ยบ่แพงดอก
ใส่ ต้นยางครับผมคัน
สุดสุดเข้มข้นพี่น้อง
ถ้ามีต้นยางแบบนี้ครับผมต้นยางแบบ นี่ประมาณอายุประมาณสองปีสามปี ครับผม เกือบท่วมหัวไม่จักกันนะไม่จักเนาะ <laughs> สองปีแป๊บเดียวครับผม
ปีพี่น้องเอ้ย
นี่ครับผมเอ้าได้ไม่จักผสมแบบใดบ้างนี่
เทลงเลยแล้วพี่น้องเอ้ย
ฮะ
เทลงเลย
เทลงเลยโอ้
แมน
น้ำซ้ำนี่นะโอ้ล้นล้นล้น
น้ำ ก็บ่ได้ใส่เต็ม
คนว่าบ้านนี่จะยังไง
แมน
โอ้ยไม่คนกันเลย
นี่แหละไม่ข้นพี่น้องเอ้ย
นี่ครับผมเขาก็ได้เอามาผสมน้ำอีก
ผสม
อันเออไม่จักอ่าสองขวดนั่น ผสมแบบใด จะ
ผสมคือผสมคือกันเลยพี่น้องน้ำมันยี่สิบลิตรไปโลดน้ำฮะ
ยามันเค็มโพด
ย่านย่านมันเข้มข้นโพดแต่ยี่สิบลิตรกันยังว่ามันมันหน่อยอยู่น้ำฮะ
โอ้ นี่ครับผมเอาประมาณกระคู่นี่ก็ได้สองขวดนะ
นี่ก็ยี่สิบลิตร
ครับผม เอาขวดละสิบลิตรครับผมประมาณนี้ก็ได้
แมน
ขวดละสิบลิตรใส่ มีทางตอนพร้อมครับผม
ตัวนี้หันเฮ็ดไม้พี่น้องตัวนี้ฮะ
เฮ็ดไหมสดๆครับผม
แมน ปั่นไม้ได้ตัวนั้นหัน
เมื่อว่างๆก็มาอ่าใส่เสื้อเห็ดแหละครับผมใส่เสื้อเห็ดใส่ต้นยาง ที่ปลูกไว้เนี่ยครับผม จังสิบ่ย้อนแสง เนี่ยพี่น้องครับผม เอากลับมากลนแบบนี้ครับผม อันนี้ เห็นหากกันย่างอยู่วะไม่ใช่โอ้ขาวๆนี่วะ นี่ขาวๆแบบนี้ นี่ครับผม กลอ้อม
ฮะ
พี่น้องผมหดแบบนี้ละ แบบง่ายๆครับผมหดไปเลย นี่ หดอ้อม เนี่ยบ่ออกหรอไม่ใช่ มันมีตอนน้ำเยอะตัวนะครับผม ตัวเฮ็ดใหม่มันอยากมีตอนพร้อม หดอ้อมไปอีก เอามันคักๆคักๆรถ เอามันจนซุ่มรถครับผม <laughs> มันอันนั้นละ
บริการเนาะ
อืมตัวใส่ก็ได้หรือไม่
บ่แยกมันแยกมันนั่นนั่น
เข้มโพดบ่
แต่มันเข้มข้นหมด
เอา อย่าลืมพี่น้องครับผม เอาหดแบบนี้แล้วเอาปุ๋ยคอกมาใส่บัดนี้ นี่
ใส่ปุ๋ยคอกพี่น้อง
นี่ครับผม ขี้ขี้วัวครับผมขี้งัวบ้านเฮานี่แหละ
กินหัวเฮานี่แหละ
เอามาปกหน้าจักหน่อยครับผม
มันเลี้ยงเสื้อพี่น้องเลย เลี้ยงเสื้อเฮ็ดเฮา
อืม เดี๋ยวพี่น้องผมเพราะว่าเฮามีอัน เสื้อเห็ดอยู่แล้วเอามา ใส่ให้มันเกิด แล้วก็มีขี้งัวพร้อม
แม่น
ครับผมใส่ ปีหน้าก็จะบ่ เหลืองสลือผมบอกพี่น้องครับผม
ปีหน้าปีหน้าถ้ามันอันนั้นหันพี่น้องสิเอิ้นพี่น้อง
ประมาณ ประมาณปีหนึ่ง ครับผมปีหนึ่งหรือสองปีคันย่างดนก็คือสองปี คิดว่าหันปีหน้านะมันเข้มข้นปานนี้ไหมจ๊ะ
โอ้ยมันปีหน้านี่ก็เบิ่งค่ะถ้าเบิ่งเอา พี่น้องเอ้ย เพราะว่าอัน
ปีหน้าพี่น้องมาติดตาม
เพราะว่าอันใส่อัน ใส่อันซุ่มนั่นหันมันเกิดแน่แล้วพี่น้องเอ้ย
เกิดเหตุก็มีแล้ว
ไม่ใช่ แมน
แต่ว่าบ่ไทยพี่น้องได้เบิ่ง
บ่ได้ทายเพราะว่าไว้ให้มันเป็นเสื้อต่อไป
อ๋อ
ก็เลยแทงไว้ซะก่อน ให้มันเกิดหลายๆพุ่นละ ว่ามันเกิดปีแรกค่ะบ่อยากเก็บแหม
อืม มันจะได้เป็นเสื้อลายต่อไปปีหน้า
แม่น เราจังไปได้หาเสื้อมาใส่
นี่ครับผม ผมบางๆไปว่าไม่จาก
แม่น
เพิ่นลางคนเพิ่นเอาเสื้อเฮ็ดนำเฮาไปแต่เพิ่นบ่ฮู้นะ นี่ครับผมก็
แบบนี้แหละเรียบร้อยพี่น้องต้นนี้
เรียบร้อยก็แค่นี้แหละพี่น้องผม เอาถ้าติดตามต้นต่อไปครับผม
แม่น
นี่เราจอนเสียงจังหน่อย โอ้คือบ่มาเทกใส่พี่ เสกใส่หากของพี่
คือเก่า
นี่เอาแบบนี้เลยบาทนี่พี่น้องผม
เอาดิ
มันคาตอนมันไหมบัว
บ่บ่คักพี่น้อง
บัวมันคาตอนโอ้ไปเท่านี้
แบบนี้คักคักกว่ากัน
หงเลยบาทนี่พี่น้องผม <laughs> มันจะ
เฮ็ดแบบนี้เดี๋ยวคนบ่อึดเชื่อพี่น้องเอ้ย
มันจะบ่ตายบ่เนาะบาทนี้ บ่เข้มดอกเฮาผสมน้ำหลายอยู่
สมน้ำแล้วบ่เป็นหยัง เอ้ยได้การ
นี่ครับผม อ๋อขี้งอปกหนาครับผมแล้วก็โอเคแล้ว ต้นที่สองครับผม
ปีหน้านี่เกิดซาบลาบอยู่นี่ละเห็ดนี่
หืม
เกิดซากลาบเลย
ให้มันเกิด ให้มันเกิดพี่น้องผมเดี๋ยวผมจะมาเก็บเอ่อถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งอีกครับผม เดี๋ยวต้นยางท่วมหัวสองปีครับผม
ต้นไม้สองปีพี่น้อง สองปีย่างนี่ละบ่ทันได้ฮอดสองปีเต็มดอก
เพราะว่าเขาปลูกกับเดือนนี้ตัว
เดือนกันยาปลูก
ปลูกเดือนนี้ ก็ครบรอบกับเดือนกันยากันสิ ครบรอบครับผม พอเปิดอันปลูกไปไปฝนยังไงเนาะ
ปลูกไปฝนจนได้ตักน้ำหดเลยพี่น้อง
ตาม <laughs> ปลูกผิดยามครับผมต้องปลูกช่วงนี้คันจะปลูกอีหลีปลูกเดือนอ่ากรกฎาคมสิงหาเนี่ยเนาะไม่อยาก
แม่
จังทันน้ำทันฝนครับผมมันยังบ่ติดอยู่นี่
ขั้นอยากให้อัน
เอาถมบาดนี่พี่น้องผม
ขั้นอยากให้ภาคอีดีกับพู้นแหล้ว เดือนอันพฤษภาพู้นแหละปลูกเลยฝนลงปลูกเลย
อืม มันจะงามเร็ว
ไม่ แม่น มันดินดินบ่ทันได้ร้อน ดินบ่ทันได้เย็น โอ้ส่วนสิได้กินเห็ดก็บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง
<laughs> เมื่อยย้อนอยู่ติ
โอ้ย
ทั้งเมื่อยทั้งเอาหุ่นพี่น้องผมตัดยุกตัดหญ้าแบบแปลนจังซี่ล่ะ เป็นแปลนจังหน่อยครับผม
บ่ได้ฉีดยาเด้พี่น้องเอ้ยเคมีนี่หันไปไกลๆเลย เป็นพวก
ฉีดยุกฉีดยาหยังก็บ่ได้อีก
บ่ได้
เชื้อเห็ดก็ตายไปอีก
แม่น
ใส่ปุ๋ยเคมีก็
บ่ก็บ่คักอีก
บ่คักอีกเนาะ
มันคันพวกใดใส่ปุ๋ยเคมีนี่ต้องทำใจจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อต้องรอ รอหยังรอให้แบบว่าเบิดเชื้อเคมีพุ่นละ จั่งสิอันนั่น
แต่ว่าก็บ่แน่คือกันต้องเอาไปลองเบิ่งคือกันล่ะ
ลองเบิ่งแต่บ่เคยลองแต่เพิ่นเว้าว่ามาจั่งซั้น
เพราะว่ามันเป็นเชื้อเนาะเพราะว่ามันเป็นเชื้อรานะครับผม
ว่าเฮ็ดแล้วเด้อ เป็นเชื้อเด้ เป็นเชื้ออิหยังน้อบ่เข้าใจนำกับคือกันยังบ่ได้ เชื้อเห็ดตัวนี้เชื้อเห็ดนี่มันเป็นเชื้อตัวใดเนาะ เพิ่นเว้าอยู่ดอกแต่ว่าหักลืม
นี่ครับผมผู้ใดสนใจพี่น้องครับผมอ่าสองขวด สองร้อยห้าสิบแม่จ้างให้บ่พิเศษบ่นี่
พิเศษเลย สองร้อยห้าสิบพี่น้องเลย
ครับผมพร้อมส่งครับผม ผู้ใดสนใจครับผมก็แม่จักก็จะแบ่งให้ดอก เพราะว่าอันให้สักขวดก็หลายอยู่ นะแม่จัก
ก็มีแน่อยู่กระส่งให้ ลูกค้าแน่อยู่พี่น้องเอ้ย
ก็ เฮ็ดใหม่อยู่ก็มี
แม่นเฮ็ดใหม่อยู่ก็มี
ครับผมเฮ็ดใหม่อยู่ก็มีอันที่เราถ่ายคลิปหามาได้หลายๆล่ะ
ต้องขุดให้อันหากย่างมันขาดพี่น้อง
อืมให้หากยางมันขาด
หากฝอยมันขาด
เพราะว่าหากยางตัวนั้นน่ะมันสิซึมเข้าหากยาง
แม่น
แล้วก็มันก็สิเลี้ยงเชื้อเห็ดไปอีก
เลี้ยงเสื้อเห็ดไว้
เพราะว่ามันอาศัยครับผมอาศัยกัน เชื้อเห็ดก็อาศัยเบี้ยอันต้นยางนี่แหละ
นี่คือหญ้าหากหากฝอยมัน
นี่พี่น้องผม เอาเดี๋ยว บัวสุดท้ายบ่ไม่อยาก
ใช่
โอ้ ได้หลายปานนี้ก็
เอาเป็นหุ่นเลยล่ะ
<laughs> อาจจะหงเลย นี่ครับผม เพราะงั้นมันเกิดมันจะเกิดอ้อมบ่ไม่อยากไง
เกิดอ้อม พยายามเกิด เกิดอ้อมเลยพี่น้องเลย ถ้าเบิ่งเอาผลงานค่ะ
สีงอพี่น้องผม
เอาขี้หัวเลี้ยงเสื้อเฮ็ดพี่น้อง มันต้องตามด้วย ปุ๋ยคอกข้างนี่แหละ
ใส่เลี้ยงต้นเนาะ ต้นมันก็งามนะพร้อมครับผม
เลี้ยงอัน ต้นยางกะงาม คันมีปุ๋ยคอกค่ะพี่น้องเลย
เราต้องจะพึ่งเคมี
บ่ได้พึ่งเคมีเนี่ย
นี่ครับผม อันส้มพูนไกลๆไกลๆต้นที่ต้นมันใหญ่แล้วหันเดี๋ยวผมจะหายังมาเบิ่ง มันนั่น อันนี้เฮาใส่แล้วครับผม ต้นตายก็มี นี่ครับผม ท่วมหัวครับผม สอง สองปีท่วมหัวครับผม อันส้มมันงามๆพูด อันนี้เขาใส่เสื้อเห็ดอันนี้ก็ใส่แล้วนี่ครับผม นี่อันนี้ครับ นี่เขาใส่แล้วมันจะเป็นเสื้อ มันจะเป็นเห็ดอันตัวนี้เกิดก้อนครับผม ตัว เห็ด เขาจะเอื้นเห็ดเบื่อนะครับผมเห็ดเบื่อออกก่อน อันที่มันบ่เกิดหญ้านี่ก็คือว่าเขาอัน ใส่ เขาใส่เสื้อเห็ดแล้วครับผมเป็นเดินอยู่นี่ ใส่อันช่วง ต้นฝนนะครับผม เนี่ยพี่น้องผมก็เสร็จสิ้นภารกิจบ่แม่ยัก
แม่น
เพราะว่า มันเหลืออยู่ก็สิเอามาใส่จนเบิดสุดต้นหมดแล้วครับผม อันที่เฮา จงไว้อันที่มันเหลืออยู่อันที่ เฮ็ดใหม่อันนี้ก็ สองขวดนี่ ก็เหลือ หลาย ขวดอยู่นะแม่จักเนาะ ครับผมผู้ใดสนใจก็ ฝากพี่น้องอัน สิแบ่งไปให้ครับผม
ผู้ใดอยากได้
แบ่งไปให้สองขวด
สองร้อยห้าสิบ
<laughs> ร้อยร้อยห้าสิบผมไม่จักว่า
บ่
<laughs> สองร้อยห้าสิบครับผมพร้อมส่งพร้อมพร้อมครับผม
แมน
อ่าผู้ใดเอาหลายกะกะสิค่าส่งกะสิประมาณ ห้าสิบบาทคือเก่าครับผม
เก้า
ห้าขวดจังซี่ครับผมแต่ว่าคันเป็นซาวก็บ่ ก็สิคิดเพิ่มอีกครับผมอีกห้าสิบบาทอยู่ดอกเป็นร้อยหนึ่งพอดีเพราะว่ามันหลายเนาะไม่จาก ครับผม เข้าสองสองขวดขึ้นไปนี่ก็คือว่าห้า ห้าสิบบาท เอาห้าสิบบาทครับผม
อันนี้ให้มัน
เป็นสองร้อย ห้าสิบ นั่นไม่จาก
แมน มีทั้งเหลืองทั้งขาวเลยนี่พี่น้องเอ้ย
ผสมกัน
แมน
ครับผมก็เฮาก็อัดขวดไว้แบบนี้นะครับผมเอาพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เสียไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผม ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งติ๊งๆครับผมให้ทีมงานอีสานบ้านเกิดเนี่ย ครับผมถ้าติดตามคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผม สำหรับคลิปนี้ ก็ขอขอบคุณสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ